ครับอยู่ในช่องต้นไม้ของแม่เช่นเคยนะครับและวันนี้ก็อยู่ใน Roblox นะ แล้วทุกคนเนี่ยเคยเห็นไหมครับ ทุกคนเคยเห็น นี่ครับ ผมมีอะไรจะมาบอกนะครับ หลังจากที่ผมเสียผลคิซึเนะไปเนี่ย พี่คนนี้นะครับเขาใจดีมากครับเขาเนี่ย ผมเนี่ยได้ trade ผลเสียนกับผลได้ไปนะครับ แล้วดูสิ่งที่ผมได้ครับ โอ้ T-Rex ผล T-Rex ผมโอ้ยไม่ใช่ผลได้ ผลเสียนกับผล อะไรเนี่ยแหละ ผมโคตรชอบพี่เลยว่ะ พี่มันใจถึงจริงว่ะ โอ้โห แต่ทุกคนครับ ทุกคนเคยเห็นคินกิดอร่าไหมครับ ทุกคนเนี่ยเคยเห็นไหมครับ ไอตัวสีเหลืองๆสามหัวครับ แต่ผมจะเอามาให้ทุกคนดูนะครับ แต่นี่เฮ้ยเขาบอกว่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย มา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 โชว์พอเลยครับ โชว์เลยโชว์เลยอือหือโหยเป็นไงครับ ตื่นปะล่ะอุ้ยเป็นไงครับ รางวัลปลอบใจจากผลคิซึเนะนะครับ <laughs> อุ้ยโคตรดีเลยว่ะ นี่นะครับ นี่ พี่ชายคนนี้เลยนะครับ เขาโคตรโหดนะครับ เขามีดาบกิวชุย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 ด้วย แล้วคือแบบ คนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนผมผลคิซึเนะผมหายด้วยนะครับ คือแบบทุกคนเคยเห็น พี่คนนี้คือแบบดีมากอะเอาเรื่องไหนก่อนดีวะ เรื่องผล ต้นไม้ต้นไม้ของแม่ครับ ต้นไม้ของแม่ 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 นี่ครับ ชื่อต้นไม้ของแม่ เอาเรื่องไหนก่อนดีวะ เรื่องผลทีเร็กหรือว่า เลื่อนผล นี้ดิครับเนี่ยเอาอะไรก่อนดีอ่ะ ตอนนี้เขาน่าจะพิมพ์อยู่นะ งั้นผมมารีวิวเลยนะครับ ทุกคนเคยเห็นคินกิดอร่าไหมครับ ตัวสีทอนๆนะครับ ที่มันมี3หัวครับ แต่คินกิดอร่าที่ทุกคนจะได้เห็นเนี่ย มันจะเป็นตัวสีม่วงนะครับเดี๋ยวผมโชว์หน่อยแล้วกัน โชว์เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทุกคนเจอ เดี๋ยวเปิดฮาคิ สีก่อน เดี๋ยวทุกคนเจอนะครับ โคตรเท่นะบอกก่อน นี่ <laughs> จิ้นเหลนยักษ์ครับ เป็นไง เป็นไง เหมือนจัดไหม ดู นี่ คินกิโดล่าปล่อยอันนี้ได้ด้วยนะ อุ้ยหา อยู่บนนี้ อยู่บนนี้ ฮัลโหล นี่ครับอย่างเท่ครับมันคือผลพิษนะครับนี่ตอนนี้คือท่าโคตรอลังการนะครับดูโอ้ my god คือแบบใหญ่จัดเลยนะครับท่าโคตรอลังการอ่ะ มันมีท่าบินด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องปรับแบบนี้ก่อนเพราะว่าท่าบินมันจะดีเป็นไงครับท่าบินโคตรดี เดี๋ยวจบเลื่อนผลเวนอมเสร็จเนี่ยจะไปผลทีเล็กต่อนะครับ โอ้โหผลทีเล็กอะครับคิดดู ผมรู้สึกไม่เสียใจเลยนะที่อัพโหลดคลิปนั้นไป รอ15 นาที นี่ครับเดี๋ยวทุกคน นี่เป็นไงครับ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยยินปูนปานปูนปานอุ้ยผลเสียน ผลเสียนใครวะเนี่ย ผลเสียนใครวะ นี่แน่ มาดิครับผมอาละวาดนะ เดี๋ยวคุณเจอผมอาละวาดอ่ะ เอาไม่อะไรวะเนี่ย พี่ทีเด็กจ๋า อันว่าพี่จะไม่ตีผมนะว้าวไอ้ผลโมจิมันมาแล้วไม่พี่อ้า อะไรวะเนี่ยไอ้ผลโมจิโอ้ยมันมีผลน้ำแข็งตื่นด้วย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ใครวะน่ะ เนี่ยครับพลังของผลเสียนโอ้ยอลังการเกินโทรศัพท์ผลรับไม่ไหวแล้ว เห็นทุกคนเห็นผลเสียนไหมโหดจัดเลยนะ อุ้ยอุ้ยพลังผลเสียนมันเป็นแบบนี้เลยนะแบบปล่อยคลื่นพลังขึ้นเต่าออกมาจากฟ้าแบบนี้เลยโคตรเท่ครับบอกก่อน แต่ผลเวนอมดีกว่านะผลเวนอมฟาร์มง่ายด้วย สวัสดีแล้วดู ผมนั้นฟาร์ม mastery เท่าไหร่ mastery 300สำหรับผมคือมันเยอะมากเลยนะ แต่สำหรับคนอื่นนะอันนี้อาจจะเป็นง่ายๆโอ๊ะมันทำอะไรกันอยู่วะ ป้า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  ถึงแม้ผมจะเลเวลแค่1,300แต่ผมก็จะสกิปไปดาม จนดอบดอบเยสเยส โอ้ my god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  อะไรวะเนี่ย มันมีผลบิ๊กมัมด้วย เราได้เวลา เดี๋ยวขอไปใกล้ๆก่อน มันเจอเวนอมครับ เวนอมโดนแช่แข็งเวนอมไม่ยอมครับเวนอม แล้วผมเอาสุดด้วยแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นใครอ่ะ แล้วผมซัดหมดอ่ะอ้าว โลกสามหมอโลกสามก็ไม่ได้กลัว มาดิ ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจผมเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็โอกาสท้อนั่นแหละ มาดิครับ นี่ เราดูเลือดผมดิ ผมไม่เจ็บครับ คนเจอ damage ดู damage อ้า ไม่ผมกลับมาเป็นร่างคนอีกแล้ว ใครวะน่ะ อุ้ย แต่ไม่น่าใช่มิด น่าจะเป็นศัตรูโอ้ my god พลังนี่มันอะไรกันวะเนี่ยอู้อู้จ้า เอื้อ เฮ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> พลังผลเสียนแบบสอนรอบติดต่อ โอ้โห งั้นก็ไปเรื่องต่อไปเลยครับผลทีเล็กครับ แล้วมันก็จะมีผลไอ้นี่ด้วย ผลนี้ผมผลได้นะครับผมสุ่มได้ คือช่วงนี้ผมสุ่มได้ผลดีนะแต่ผลทีเล็กเนี่ย ผมเอาสอนผล ตอนค่ำๆตอนค่ำๆครับพี่ ตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆครับพี่ตอนเย็นๆครับพี่ ทำตอนกลางวันลงตอนเย็นๆครับพี่ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เขาออกไปสู้กันแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะผมจะมาสุ่มผล ว้าว มาเอาผลคิดเซเนะมาจบๆเฮ้ยว้าวว้าวออกออกออก อะไรวะ ผลนี้อาจจะไม่ได้ราคาสูงมากแต่มันดีมากผลพ้าครับทุกคน เฮ้ยดวนไอ้ต้นไม้มันมาว่ะดวนโคตรมา โอ้ แล้วผมใช้ผลพ้าตื่นด้วยไง แต่ผมจะไม่กินนะ ทำไมดวนผมมันมาขนาดนี้วะจัดเก็บแป๊บ ทำไมดวนผมมันมาขนาดนี้วะเนี่ยดูครับ มีผลหลักล้าน3ผลแล้วมีผลทีเล็ก มีผลนู่นนี่นั่นแต่ผลทีเล็กเนี่ยผมบอกเลยนะ บางทีมันใช้ผลมันใช้แทนคิสึเนะได้เลยนะเพราะว่าค่า skill มันคล้ายๆกันเลยนะ นะครับ งั้นก็คลิปนี้ขออวดหน่อยแล้วกันนะ <laughs> คลิปนี้ขออวดหน่อยแล้วกันนะผมไม่ทำหายแล้วนะผมมีบทเรียนแล้วครับถึงผมทำหายผมก็ยังมีผลพ้าครับบอกแค่นี้แหละ ต้องเอาผลคิซึเนะมาแลกครับคุณต้องเอาผลคิซึเนะมาแลกนะครับตามชื่อผมเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ชื่อผมครับดูทหารเรือค่าหัว2 ล้านครับ2,100,000ครับ ก็มี ผมไม่เสียดายเลยว่ะที่เขาบอกด้วยนะครับว่าโคตรชอบเสียงผมตอนได้ผลคิซึเนะ แล้วคุณก็น่าจะชอบเสียงผมตอนได้ผล ทีเด็กด้วยนะครับ คือแบบโอ้ ผมไม่เสียใจกับการหายผลคิซึเนะแล้วนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้มันตายกันรัวๆเลยว่ะ โอ้ my god ดูนะครับผลทีเร็กนะครับแล้วเมื่อกี้ก็ไป สุ่มได้ผลพระด้วยนะครับมันจะดวนดีไปไหนอ่ะขอพูดแบบหน้าหมันไส้หน่อยแล้วกันนะคะฟัวโอ้โหย แล้วผมมีบทเรียนแล้วไงครับอยากอวดมากๆเลยครับ โอ้ my god ถึงแม้คุณจะด่าผมอะไรก็ได้ด่าผมอ่อนนะครับดูดูดูครับอย่างน้อยผมก็มีผลทีเล็กแล้วครับ ถึงแม้ทุกคนอาจจะเคยมีแล้วก็ตามแล้วเคยใช้อยู่ถึงแม้ทุกคนอาจจะเวลตันเนี่ยแต่สำหรับผมมันดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น นี่แหละครับผลดีสำหรับผลแล้ว ผลดีสำหรับผมนะครับ ซึ่งก็มีคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า ตอนผมได้ผลคิดเซนเนี่ยมันทำเป็นธรรมดาเพราะว่ามันอัพ patch ใหม่นะซึ่ง ก็ ไม่เป็นไรก็ยังดีนะ ผมจะรอ patch ใหม่ patch หน้าแล้วผมก็จะไปสุ่มแล้วผมก็จะได้ผลคิซึเนะแล้วผมก็จะมากินแล้วผมก็จะกลายเป็นหมาข้างบ้านไอโบแล้วมันทำอะไรกันอยู่วะ ช่างมันเดินครับมาดูคนหล่อๆหน้าตาหล่อๆนะครับ หน้าตา เปิด PVP ไม่หยุดเลยว่ะไอ้พวกนี้มันตายกันรัวๆเลย เดี๋ยว5 นาทีสุดท้ายเดี๋ยวช่วงนี้มาดูเขามาซัดกันดีไหมครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ต้องดูเขาซัดกันหรอกครับเดี๋ยวผมเข้าไปซัดเขาเองครับ เปิดครับเปิด มาเลยครับ คุณอยู่ไหนก่อนครับ เดี๋ยวคุณเจอพิษผม พิษผมมันร้ายแรงอุ้ยมันเปิดเผาด้วยว่ะมันมีเผาด้วยว่ะมันมีเผา V4 ด้วยว่ะ ตอนนี้แหละโอกาสหากิน ลา ชิบหาย ไม่โอ้ยมาดูการต่อสู้สุดโหดนะครับช่วง5 นาทีสุดท้ายปัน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  ขอได้สัก1 คิวก็ดีเถอะ มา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 ดิครับ อุ้ยอุ้ยเด็ก เปิดหาคิดเกาะก่อน เอ้า ลืมเปิด PVP ว่ะ อะไรวะเนี่ยลืมเปิด PVP ถึงว่าดิไม่ขึ้น damage มันขึ้นเป็นซัดอ้า โอ้ my god โอเค ผมคิดว่าการเปิด PVP ครั้งนี้ ไม่น่าใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ มาดิครับ เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันหนีไปไหนหมดวะสงสัยจะกลัว บารมีว้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยเช็ด skill ก็ไม่โดน โอ้ยกากากาครับกาโอ้มันมาแล้ว อ้าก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 า อ้า กลายเป็นปุ๋ยเลยว่ะ สวัสดีครับพี่ ผมมีผลทีเล็กอะหา trade หน่อยแล้วกัน แต่ผมก็ยังไม่ trade หรอกนะ มา มีใครจะ trade กับผลบ้านครับผมบ้าน มีใครจะ trade กับผมบ้านครับ หล่อ trade ไหมครับ trade ไหมครับ เอา อะไรวะ คุณ trade ไหมครับ คุณ trade กับผมไหมครับ ผมเป็นระดับสุกุนะเลยนะ อุ๊ย อะไรวะ วัส มันทำอะไรกันอยู่วะ ใครอยาก trade กับผมบ้าน ไม่มีกีตาร์บุ๊กด้วยว่ะ โอ้ย กีตาร์บุ๊กแบบโคตรเท่ของมันอะ โอ้โห โคตรอลังการโทรศัพท์ฉันจะไม่ไหวแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ย มันไปไหนวะ อะไรวะเนี่ย ขอดูหน่อยสิ มันมีผลอะไรขายบ้าน ถึงแม้เงินผมจะมีอยู่แค่100,000ก็ตามทีเถอะ ที่ผลวิญญาณเหรอ นี่บนแสน บนแสนก็ดีนะในเกาะเรือผีอ่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะไม่มีฮาคิ นี่ครับผ้าคลุมอันนี้ไม่ใช่ผ้าคลุมเบลามี่นะ ผมไปตีบอสเรือผีมา ดูครับ อันนี้คือผ้าคลุมที่ได้จากเบลามี่นะ จะดำปีแบบนี้ ไม่ค่อยสวยใช่ไหม แต่อันนี้ครับ ก็ดำปีเหมือนกันอะ ครับคลิปมันก็จบไปเป็นเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ขอบคุณสำหรับผลทีเล็กมากๆเลยครับ โอ้ยโคตรเท่เลย แล้วเจอกันใหม่